สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู อีกแล้วนะครับ ครูชื่อครูเจนรงค์อินทสุขจากโรงเรียนวัดลาดปลาดุกสำหรับเรื่องที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ การวัดและการเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะครับ และครูก็มีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียน ได้ทำกันนะครับ ก่อนที่เราจะมา เรียนกันนะครับ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้มีอยู่ว่า นักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ สำหรับกิจกรรมแรกคือ กิจกรรมการวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว โดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู กันนะครับ ว่าเราจะใช้ภาชนะใดในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ กันนะครับ ภาชนะชนิดที่ 1 คือขวด ชนิดที่ 2 คือถ้วย ชนิดที่ 3 คือแก้ว ชนิดที่ 4 คือกะละมัง ชนิดที่ 5 คือเหยือก ภาชนะเหล่านี้เราใช้การ ตวงน้ำได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเลือกภาชนะบางชิ้นที่ใช้ในการตวงน้ำแล้วน้ำที่เราใช้ในวันนี้คือ น้ำแดงในเหยือกนี้นะครับ น้ำแดงที่อยู่ใน เหยือกมีปริมาตรเท่าไหร่ครับ คุณจะเลือกภาชนะ ในนี้ เพื่อใช้ในการตวงนะครับ วันนี้ครูจะเลือกแก้วใช้ในการตวงนะครับ การตวงคือการเทน้ำใส่แก้วครูจะเริ่ม เทน้ำแดงใส่แก้วครั้งที่ 1เลยนะครับ เทค่อยๆระวังหกนะครับ เทให้น้ำแดงเต็มแก้วพอดี น้ำแดงเต็มแก้วครูก็จะเทใส่กะละมังนะครับ ครั้งที่ 1ผ่านไป ต่อมา ครูก็จะตวงครั้งที่ 2กันเลยนะครับ เทน้ำแดง ใส่แก้ว เทจนเต็มแก้วนะครับ ครูก็จะเทครั้งที่ 2ลงกะละมังนะครับ ต่อไป ครูก็จะตวงครั้งที่ 3นะครับ ตวงใส่แก้วเหมือนเดิม ครั้งที่ 3ตวง ครูก็จะได้น้ำแดงเต็มแก้ว ครั้งที่ 3 น้ำแดงในเหยือกหมดพอดี แสดงว่าน้ำแดงที่อยู่ในเหยือกมีปริมาตร ทั้งหมด 3 แก้วนะครับ แล้วเราจะใช้ภาชนะอื่นในการตวงได้ไหมนะ เราจะเลือกภาชนะอะไรดีครับ ครูขอเลือก ขวดแล้วกันนะครับ เราจะใช้ขวดในการตวงน้ำแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเทน้ำแดง ลงในเหยือกเพื่อให้ง่ายต่อการตวงนะครับ เรามาเทกันเลยนะครับ ต่อไป เราจะใช้ขวดในการ ตวง จำได้ไหมครับ เมื่อกี้เราตวงได้3แก้ว แล้วถ้าเราตวง ใส่ขวด เราจะตวงได้ทั้งหมดกี่แก้ว เรามาดูกันเลยนะครับ เราเทน้ำแดง ลงในขวด เหมือนเดิมกับที่เราเคยเทน้ำแดงลงใน แก้วในการตวงนะครับ เรามาตวงน้ำแดงลงในขวดครั้งที่1นะครับ เทน้ำแดงใส่ ขวดจนเต็มนะครับ พอนักเรียนเทเสร็จ นักเรียนเทใส่กระมังนะครับ เรามาตวงครั้งที่2นะครับ เทน้ำแดงใส่ขวดครั้งที่2พอนักเรียนเทเสร็จให้นักเรียนเทใส่กระมังเหมือนเดิมนะครับ เรามาตวง ครั้งที่3กันเลยนะครับ เทน้ำแดงใส่ขวดเหมือนเดิมนะครับ น้ำแดงหมดเหยือกแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำแดงขวดที่3ไม่เต็มขวดนะครับ ดังนั้นปริมาตรของน้ำแดง เราใช้ขวดเป็นภาชนะในการตวง เราใช้2ขวด ขวดที่3ไม่เต็ม แสดงว่าปริมาตรของน้ำแดงก็คือมากกว่า2ขวด แต่น้อยกว่า3ขวด นะครับ เราสามารถ บอกปริมาตรคร่าวๆได้แบบนี้ครับ ต่อไป เรามาดูการวัดปริมาตรของของเหลวกันเลยนะครับ โดยครู ได้วัดปริมาตรไว้ให้แล้ว แล้วเราสามารถ บอกปริมาตร สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้หรือไม่ โดยใช้ภาชนะอื่น ที่ช่วยในการตวงได้ครับ ตามนี้ครับ นมในกล่อง เรามาดูกันว่าครูใช้ภาชนะอะไรในการตวงครับ แก้วครับ ใช้แก้วในการตวง แก้วตวงนมในกล่องได้กี่แก้วครับ ช่วยกันนับนะครับ 1 แก้ว 2 แก้ว 3 แก้ว 4 แก้ว ปริมาตรของนมในกล่อง 4 แก้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเราตวงได้ 4 แก้ว ปริมาตรของนมในกล่อง จะเท่ากับ 4 แก้วนะครับ ต่อไปครับ น้ำแครอทในโถ เราใช้อะไรตวงครับ ใช้แก้วในการตวงครับ ตวงออกมาได้ทั้งหมดกี่แก้วครับ ช่วยกันนับกันนะครับ 1 แก้ว 2 แก้ว 3 แก้ว 4 แก้ว 5 แก้ว 6 แก้ว 7 แก้ว 8 แก้ว เราได้ทั้งหมด 8 แก้ว แสดงว่าน้ำแครอทที่อยู่ในโถมีปริมาตรทั้งหมด 8 แก้วนั่นเองครับ เห็นไหมครับ การใช้ภาชนะอื่นในการตวงของเหลว เราเลือกใช้ภาชนะอะไรในการตวงก็ได้นะครับ ต่อไปครับ น้ำกะทิในโถ เราใช้อะไรในการตวงมาดูกันนะครับ ใช้ถ้วยตวงครับ ตวงแล้วได้น้ำกะทิกี่ถ้วย ช่วยกันนับกันนะครับ 1 ถ้วย 2 ถ้วย 3 ถ้วย ได้น้ำกะทิ 3 ถ้วย แสดงว่าน้ำกะทิในโถมีปริมาตรเท่าไหร่ครับ มีปริมาตร 3 ถ้วย ถูกต้องครับ ต่อไปน้ำเชื่อมในเหยือก เราใช้อะไรในการตวงครับ เราใช้ถ้วยในการตวงครับ ตวงแล้วได้น้ำเชื่อมที่กี่ถ้วยครับ ช่วยกันนับนะครับ 1 ถ้วย 2 ถ้วย 3 ถ้วย 4 ถ้วย 5 ถ้วย 6 ถ้วย ได้น้ำเชื่อม 6 ถ้วยครับ แสดงว่าน้ำเชื่อมมีปริมาตรเท่าไหร่ครับ มีปริมาตร 6 ถ้วยนั่นเองครับ นักเรียนเก่งกันมากเลยนะครับ ตอบได้ทุกข้อเลย เมื่อเราวัดปริมาตรของของเหลวแล้ว ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวกันนะครับ ทีนี้เราเปรียบเทียบที่ครูได้ตวงมาแล้วนะครับ เรามาลองดูกันว่าจะเปรียบเทียบได้อย่างไรกันบ้างครับ ข้อแรกนะครับ เราเปรียบเทียบนมกับน้ำแครอทครับ นมตวงได้4แก้ว น้ำแครอทตวงได้8แก้ว 4แก้วกับ8แก้ว อันไหนมากกว่า อันไหนน้อยกว่า นมมีปริมาตรมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำแครอท นม4แก้ว น้อยกว่าน้ำแครอท8แก้ว ดังนั้น นมมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำแครอท หรือน้ำแครอทมีปริมาตรมากกว่านม เรามาเปรียบเทียบอย่างอื่นดูบ้างนะครับ น้ำกะทิกับน้ำเชื่อม ข้อนี้เราจะใช้ถ้วยในการตวงนะครับ น้ำกะทิตวงได้3ถ้วย น้ำเชื่อมตวงได้6ถ้วย แสดงว่าน้ำเชื่อมมากกว่าน้ำกะทิ หรือน้ำกะทิน้อยกว่าน้ำเชื่อม มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปกันแล้วนะครับ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่เราทำไปวันนี้ มีอยู่2ประเด็นหลักๆครับ ประเด็นแรกคือการวัดปริมาตรของเหลวทำได้โดยการตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆ เช่น แก้วขวด การตวงของเหลวด้วยภาชนะต่างๆ ต้องเทให้เต็มภาชนะนั้น เหมือนที่ครูทำให้ดูไปแล้วนะครับ ประเด็นที่2นะครับ คือการเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลว ต้องเปรียบเทียบปริมาตรเป็นหน่วยเดียวกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ 2ประเด็นหลักๆที่เราเรียนรู้กันวันนี้ ยอดเยี่ยมเลยไหมครับ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ของนักเรียนนะครับ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียน3ข้อ นักเรียนสามารถสแกน QR Code หรือโหลดใบงานจากลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับสำหรับกิจกรรมที่ครูพานักเรียนทำในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนมีความสุขสนุกกับการเรียนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ